สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกรายการ Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับรายการ Cyber Channel จะพาทุกท่านมาสมัครบริการแจ้งเตือนเงินเข้าออกนะครับ ผ่าน Line Office Krungthai Connext นะครับ รู้ทุกความเคลื่อนไหวของเงินเข้าออกในบัญชีแอปเป๋าตังนะครับ หรือว่าแอปกรุงไทย Next นะครับ ก่อนที่ท่านจะสมัครบริการ Krungthai Connext ได้นั้นนะครับ ท่านต้องมี 3 สิ่งนี้นะครับ 1. โทรศัพท์สมาร์ทโฟน ระบบ Android หรือว่า iOS ก็ได้นะครับ 2. แอปกรุงไทย Next หรือแอปเป๋าตังก็ได้นะครับ เพราะว่าแอปกรุงไทย Next กับแอปเป๋าตังเป็นของธนาคารกรุงไทยนะครับ ให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ 3. Line Office Account Krungthai Connext นะครับ หากท่านมีครบทั้ง 3 สิ่งนี้แล้วนะครับ เรามาสมัครบริการ Krungthai Connext แจ้งเตือนเงินเข้าออกกันได้เลยนะครับ 1. นะครับ ให้ท่านเปิด LINE ขึ้นมานะครับ แล้วแอดไลน์ Krungthai Connext นะครับ เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับ แล้วกดคำว่าแชทนะครับ 2. กดคำว่า Setting ตั้งค่านะครับ เลือกว่าจะสมัครผ่านช่องทางใดนะครับ 1. นะครับ สมัครผ่านแอปกรุงไทย Next สำหรับท่านที่มีแอปธนาคารกรุงไทย Next 2. สมัครผ่านแอปเป๋าตังนะครับสำหรับท่านที่มีแอปเป๋าตังนะครับ 3. สมัครผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ในที่นี้นะครับเราสมัครผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับ ต้องมีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังฮิตนะครับ ให้ท่านกดเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ 3. ให้ท่านกดคำว่าสมัครนะครับ 4. ให้ท่านกดคำว่ายอมรับเงื่อนไขการใช้บริการนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ 5. นะครับ ใส่รหัสพินเป๋าตังนะครับ 6. สมัครใช้บริการแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่าน Line Office Account Krungthai Connext ได้สำเร็จนะครับ เวลาที่ท่านใช้เงินในแอปเป๋าตังหรือว่าใช้เงินในแอปกรุงไทย Next นะครับ จะมีการแจ้งเตือนมาทาง Line Office Account Krungthai Connext นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิก และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ